สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้เรามีรถหายากราคาแม่งโคตรจับต้องได้เลยครับ คุณเคยมีรถคลาสสิกที่เห็นแล้วต้องดูไหม หนึ่งในนั้นต้องมี Volk Beetle แน่นอนครับ Beetle หรือรถเต่าเนี่ยเป็นรถคลาสสิกที่ตอนนี้ราคายังไงก็ไม่ตก ผมว่าอนาคตดีมาก เนื่องจากว่าตอนนี้ทาง Volk เลิกผลิตไปแล้วนะครับ Beetle หรือ Volk หรือรถเต่านะ มีมาตั้งนานแล้วนะครับ ถ้ารถรุ่นเก่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่อินและเกิดไม่ทัน มาทันตัว Volk ใหม่ๆแล้ว ตอนนี้รถ Volk นะครับ หรือ Volk Beetle เนี่ยจริงๆเป็นคูเป้รถ 2 ประตูที่มีหลายโมเดลนะ ผมเห็นทั้ง 2 ประตูนะครับ เป็นคูเป้แล้วก็ convertible ถ้าใครมีโอกาสได้ใช้นะ คุณจะหลงรัก แล้วอีกอย่างหนึ่งราคาไม่ตก เนื่องจากว่าตัวใหม่ล่าสุดตัวโมเดล New Volk Beetle ตัวนี้ประมาณปี 2016 17 18 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเขาได้ประกาศแล้วว่าเขาจะหยุดผลิตแล้วทำให้ราคาไม่ตกแล้วแน่นอน Volk เก่าคลาสสิกนะครับ เก็บดีๆ ราคาเกินล้านก็มี ดังนั้นรถเก่าราคาขึ้น รถใหม่ไม่ผลิต ผมบอกเลยว่าราคาคุณใช้อ่ะยังไงสุดท้ายก็ไม่ตกมาก แล้วก็ไม่ขาดทุนนะครับ อย่างน้อยมีรถใช้ ตอนนี้อยู่ใน New Volk Beetle นะครับ ซึ่งเป็นรถปี 2013 เป็นเครื่อง 1.2 เทอร์โบตัวใหม่แล้ว มันประหยัดเพราะมันเป็นเกียร์ DSG นะครับ คือเกียร์ตัวใหม่ DSG คือ Dual Clutch 7 Speed นะครับ เหมือนกับตัวใน Volk Caravelle หรือตัว Volk ตัวใหม่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งขับนุ่มนวลมาก คือมันไม่กินน้ำมันมากนะครับ ตัวสเปคของเขา0 ถึง 100เขาเคลมไว้ประมาณ10 วิกว่าๆ มันไม่ใช่รถซิ่งนะ มันเป็นรถใช้ในเมืองนะครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือลุคข้างนอก ผมเชื่อว่าถ้าคุณขับมานะ ทุกคนต้องมองนะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้ทุกวันด้วย แล้วที่สำคัญคือปีที่แล้วนะครับ คุณไปดูราคาที่เขารีวิวขายกันได้เลย ปีที่แล้วยัง1.5 ล้านอยู่เลย ตอนนี้นะครับ ราคาจับต้องได้เพียงแค่ 919,000 ตัวรถปี 2013 ไมล์ 90,000 กว่า ตัวรถสีเดิมไม่มีชนหนักนะครับ มีประวัติ service แล้วข้างในไม่เหนียวไม่โทรมราคานี้ผมว่าน่าสนใจใครซื้อเก็บไว้นะครับ ไม่ราคาไม่ตกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ใครสนใจอยากแลกอยาก turn อยากขายนะครับ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ
ผมบอกอย่างหนึ่งนะครับรถน้อยประตูรถมากประตูมันจะค่อนข้างราคาไม่ตกอยู่แล้วนะมีโอกาสขึ้นนะแต่ยิ่งมัน discontinue ก็คือมันไม่ผลิตแล้วนะครับ Beetle ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะดังนั้นผมบอกเลยว่าราคาขึ้นแน่นอนถ้าคุณเก็บสภาพเดิมๆดีๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถ grey นะเกียร์ตัวใหม่แล้วด้วยมาดู option ข้างนอกกันนะครับพอเป็นตัวใหม่แล้วถ้าสังเกตดีๆมันค่อนข้างมีเหลี่ยมคมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ Porsche นะครับเนื่องจากว่าช่วงที่มันทำตอนนี้มันเป็นบริษัทแม่ของ Porsche อยู่แล้วนะครับอย่างแรกเนี่ยไฟอ่ะ สวยงามนะ พอไฟโค้งแบบนี้นะครับ สวยเลยแล้วก็เวลาโป่งนะครับ มันจะมีหักเหลี่ยมมุมอย่างนี้ รู้สึกว่ามีความคลาสสิก แล้วก็ ยัง modern ไปด้วยนะครับ กันชนหน้า รถเดิมๆไม่มีชนหนักเลยนะ สีสวยนะครับ สีเดิมๆนะครับ รถสภาพดีเลย เป็นล้อเดิมๆนะครับ ติดรถมาเลยขอบ 17 นะ ถ้าคนไม่ชอบแต่งนะ ใช้เดิมๆอย่างนี้ก็คลาสสิกดีนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องเบนซิน 4 สูบนะครับ 1,200 ซีซี เป็นเครื่อง 1,200 เทอร์โบ ให้แรงม้า 103 แรงม้านะครับ ที่สำคัญที่ผมชอบคือมันเป็นเกียร์ DSG เรียบร้อยแล้วนะครับ Dual Clutch ของ Volk นะครับ แล้วก็ Audi นะ ขับสนุกนะครับ ลื่นตัว body นะครับ สวยๆ ไม่มีอะไรนะเนี่ยสีเดิมๆนะครับ ตัวเครื่องมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ดังนั้นมันไม่กินน้ำมันเท่าไหร่ แต่ขับสนุกนะ DSG เนี่ยคือขับนิ่มๆ ลื่นๆ เลยนะครับ เนี่ยตัวรถไม่ได้มีชนเดิมๆเลยนะครับ จริงๆ แค่เต่าก็หายากแล้วนะ เครื่องใหม่แล้วราคาแบบนี้เนี่ยหายากเลยนะครับ สีเดิมทั้งคันอ่ะ ถ้าดูอย่างนี้นะ คุณจะเห็นสีเท่ากันอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าสวยนะครับ เล็กๆน้อยๆมีบ้างนะเขารถมือสองแต่นี่ถือว่าสวยแล้วนะครับ หลังคานะเขามีการทำเป็น two-tone นะครับ เป็นสีดำติดติ๊กเกอร์นะครับเนี่ยเป็นรอยติ๊กเกอร์อยู่แล้ว จริงๆลอกได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย รถเหมือนรถของเล่นนะฮะ แต่จริงๆนั่งสบายมากนะ ผมว่าเมืองนอกเป็นรถจ่ายตลาดหรือรถในเมืองได้เลยนะครับ ข้างหลังจริงๆนั่งได้ สองคน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู แต่ผมว่ามันอเนกประสงค์ตรงข้างหลังนะครับ ตัวข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแฮชแบ็ก นะครับ ไฟใหม่สวยงามมากนะ ผมเคยใช้ตัวเก่านะครับ ผมว่าตัวปี 2012 13 เนี่ยที่เป็นตัวเครื่องใหม่แล้วเนี่ย ตูดดู modern ขึ้นเยอะเลยนะครับ มาดูข้างหลังนะ ตัวนี้มีไฟเบรกนะครับ มีducktail ตัวนี้สวยเลยนะครับ เปิดดูข้างหลัง สิ่งที่ผมรู้สึกนะ มันใช้งานได้จริงนะครับ เวลาคุณ เอาจริงนะ ข้างหลังอ่ะมันนั่งมันก็สบายแหละครับ ผู้ใหญ่นั่งไม่ได้แต่เด็กนั่งพอนั่งได้นะครับ ผมเอาหลาน9 ขวบนั่งเนี่ย หลานยังอึดอัดเลย เวลาพับนะครับ พับจากข้างในก็ได้นะ ก็คือพับลงไปเสร็จลืมดูนะครับ ตัวนี้เป็น Fender นะครับ เครื่องเสียงเป็น Fender นะ เป็น Fender Bassman ตัวนี้เป็น sub อยู่ข้างหลังนะครับ ให้ดูข้างในก่อน ข้างในเดิมๆนะครับเนี่ยสีเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆนี่ถือว่าสวยเลยนะ body เดิมๆอย่างนี้หายากนะครับ รถโฟล์กอย่างเดียวก็หายากแล้วนะ ให้ดูในมุมนี้นะครับ ที่นั่งโดยสารเนี่ย มันอาจจะค่อนข้างไอ้นี่นิดนึงนะครับ เนี่ยสามารถพับลงไปได้ จริงๆ เก็บของน่าสะดวกกว่านั่งนะครับ นั่งก็นั่งได้นะ เนี่ยถ้าคุณพับตรงนี้ลงไปนะครับ เก็บของได้เยอะมากนะ เท่าตรงนี้ออกนะครับ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลย เวลาปิดก็สามารถดึงลงได้เลย ปลดล็อกนะ สังเกตอย่างหนึ่งนะครับ กระจกมันจะตกลงมา มันเป็นรถคูเป้เนาะดังนั้นกระจกมันจะเป็น frameless นะครับ มันให้ความเป็นสปอร์ตมากนะครับ ข้างในถือว่าสภาพดีมากนะครับ เนี่ยคุณดู สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่จะเป็น Beetle นะครับ แผงประตูสวยงามนะ นี่ Beetle นะครับ เครื่องเสียง Fender ด้วย เดี๋ยวสตาร์ทรถกันนะครับกุญแจนะ จิ้มเข้าไปนะครับ โอเค ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ perception แรกของผมนะ ผมเคยใช้ Beetle ตัวเก่านะครับ ตัวก่อนหน้านี้นะครับ มันจะมีโป่งที่ไม่เหลี่ยมกับเหลี่ยมนะครับ ทั้งสองตัวเนี่ยต้องบอกก่อนว่า feeling คือมันแคบนะ แต่อันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าภายในมันไม่แคบเหมือนตัวเก่านะครับ แต่คือจริงๆมันเป็น2บวก2นะ คล้ายๆกับ Audi TT นะครับ ผมตัวใหญ่ สูง 180 กว่า ขาผมเนี่ยพอดีเลย ถือว่าข้างในนั่งสบายนะครับ ความรู้สึกถ้าเทียบ segment ใกล้ๆกันนะ คนชอบเทียบ Beetle กับตัว Mini Cooper นะครับ เหมือนที่ผมบอกนะ ถ้าถามผมผมชอบ Volk มากกว่านะครับ คันนี้นะครับ ไมล์ 92,000นะครับ รถมีประวัตินะครับ เช็คได้ โดยรวมอุปกรณ์โดยรวมนะครับ ทั้งหมดถือว่าสวยเลยนะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่มีเหนียว พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยโฟล์ก3ก้านนะครับ ตามสไตล์สปอร์ตนะครับ ทุกอย่างมันจะสปอร์ต firm นะครับ หนักแน่น แล้วผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ย มันกัดเป็น Beetle อย่างนี้นะครับ มันดูโอเคเลยนะครับ สีตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับสีข้างนอกนะครับ ถ้าสีเหลืองข้างในก็เป็นสีเหลืองนะครับ ล็อกปลดล็อกเนาะ อันนี้ก็คือปรับกระจกนะครับ ตัวนี้ก็คือความสว่างของหลอดไฟข้างหน้านะครับ คือมันคลาสสิกดีนะ มันให้คุณปรับ ขึ้นลงแบบนี้นี่คือความสว่างของจอนะครับ โอเค ตัวนี้มี cruise control ด้วยนะครับ เนี่ย บวกลบนะครับ set cruise control ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็โอเค cancel off นะครับ กดตรงนี้ได้เลย option ถือว่าครบนะ รถนะครับ มี service อยู่นะครับ มีประวัติ service อยู่นะครับ อันนี้เครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียง ของโฟกนะครับ แต่แอมเป็นของ Fender นะครับ จริงๆลอง ถ้าคุณลองใช้นะ ก็ถือว่าดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะ ไม่แย่นะครับ เนี่ยผมเปิดนิดนึงเนี่ย จริงๆ ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์อยากเปิดให้ดูเลยนะครับ เครื่องเสียงแน่นเลยนะ คือสมคำล่ำลือของ Fender นะครับ ผมเป็นนักดนตรีอยู่แล้วนะครับ ผมชอบ Fender อยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ดูแข็งแรงกว่า ตัวเก่านะ ตัวนี้เป็นรถ grey นะครับ มีประวัติ service อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ book service ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ เบาะนะ จริงๆผมว่านั่งสบายดีนะครับ ผมชอบหนัง Audi Folk เหมือนกันนะ มันก็นั่ง firm ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์นะครับ ปรับโซนบนล่างนะครับแอร์แล้วก็ความเย็นเนาะอันนี้ก็เป็นปุ่ม Park Sensor นะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ตัวใหม่นะ เป็นเกียร์ DSG นะครับสปอร์ต นะครับ ปรับบวกลบได้นะเนี่ย ปรับสปอร์ตแล้วบวกลบได้นะครับ ตัวนี้เป็น DSG 7 speed เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็น Beetle หมดเลยเนาะคุณดูดิ ผมว่าสวยนะครับ ข้างหลังนะครับ นั่งได้นะ แต่ผมว่า2คนข้างหน้านั่งสบายสุดนะครับ ถ้ามีเด็กเนี่ยนั่งได้เลย ถ้าตัวไม่สูงมากๆนะครับ ผมว่าสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้ไม่เท่านี้นะครับ 919,000 บาทนี่ถูกมากๆแล้วนะครับ คุณไปดูในเน็ตเลยนะครับ ปี 13 14 ปีที่แล้วยังขายอยู่ 1.5 ล้านเลยนะครับ ตอนนี้ราคารถตกครึ่งหนึ่งคุ้มสุดแล้วครับบอกเลย
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดของ Volk New Beetle เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวรถปี 13 นะ ผมว่าราคาไม่น่าต่ำกว่านี้ เต็มที่ถ้าคุณใช้นะครับ คุณขาดทุน ปีละหลักหมื่นละตอนนี้นะ เนื่องจากว่าตัวเก่ายัง 3-4 แสนนะครับ ตัวก่อนหน้านี้นะ ที่เป็นโป่งเป็นโป่งกลมนะครับ ยังไม่โป่งเหลี่ยมเนี่ย ผมเห็น 3 แสนกว่ายัน 4 แสนเนี่ยมา 5 ปีแล้วครับ ดังนั้นตัวนี้ไม่ตกแล้วครับ รถน่าใช้ซ่อมไม่แพงนะครับ ซ่อมอู่โฟล์กได้ปกติ เครื่องตัวนี้มันใช้ด้วยกันหลายตัวนะครับสำหรับรถยุโรป จะซ่อมเนี่ย add หาโนเนมได้นะครับ จะซื้อจะขายจะซ่อมแลก turn เนี่ยก็ add ทำ QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องโนเนมด้วยนะครับ คันนี้ 919,000 บาทครับ